ขอขอบคุณ True 5G ใครๆก็ใช้ True เพราะชีวิตอัจฉริยะที่เร็วแรงกว่า และสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า
ไร่หนึ่งก็ประมาณ6 ตัน ก็เกือบล้าน คือเราช่วยเกษตรกร ให้ลืมตาอ้าปากได้ ก็ดีใจ แล้วก็ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่ง ที่ร่วมกับมหาวิทยาลัยมหิดลพญาไทนำกระชายแห้งไปอบเพื่อวิจัยไปบำบัดเป็นตัวยา แต่ถ้าเราส่งออกได้ 100% เมื่อไหร่ ผมว่าที่นี้จะเป็นที่หนึ่ง ที่คนต้องเข้ามาที่นี้แน่นอน
ยุคนี้ถือว่าเป็นยุคทองของกระชายขาวค่ะ เพราะผลการวิจัยจากนักวิชาการพบว่ากระชายขาวมีฤทธิ์ในการต้านโควิด -19 ได้ วันนี้เราก็เลยพาทุกคนนะคะ มายังพื้นที่ที่ว่ากันว่าเป็นแหล่งปลูกกระชายขาวที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยค่ะ เพื่อไปหาความลับในการปลูกกระชายขาวให้ได้คุณภาพ จนเป็นที่ต้องการของตลาด ถ้าพร้อมแล้วตามพาไปกันเลยค่ะ
ที่นี่คือแปลงกระชายขาวของสมาชิกกลุ่มที่มีชื่อว่าวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่กระชาย ตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ปัจจุบันวิสาหกิจมีพื้นที่ปลูกมากกว่า 817 ไร่ ที่เริ่มรวมกลุ่มกันเมื่อปี 2561 มีเกษตรกรในพื้นที่เข้าร่วมกว่า 80 ราย ซึ่งถือเป็นตัวอย่างของการรวมกลุ่มที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก เพราะสามารถสร้างรายได้รวมต่อปีมากกว่า 50 ล้านบาท โดยปัจจุบันยังพัฒนาคุณภาพผลผลิตกระชายขาวอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำไปช่วยผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 จำนวนมาก วันนี้เราก็เลยต้องมาตามหาผู้นำกลุ่มเพื่อมาบอกเล่าถึงความสำเร็จนี้กันหน่อยค่ะ
ไม่เห็นขึ้นเลย กระชายขาวขุดยากขุดเย็นโอ้โห
หนูทำไรเนี่ย
หนูมาหากระชายขาวค่ะคุณลุง
โอ้โห
เขาบอกว่า
อย่างนี้หาไม่เจอหรอก
ช่วงนี้กำลัง
ก็ขุดแต่ยอดจะเจอโคนได้ไง
ขายดี ทำไมมันเหนื่อยอย่างเงี้ยคะกระชายขาว
มาเดี๋ยวจะทำให้ดู
โอ้โห กว่าจะขุดขึ้น ดินมันแข็งมากเลยอ่ะ หนูหลบไปอยู่ฝั่งนี้นะ มันต้องยังไงคะเนี่ย
นั่นคือ
โอ้โห
นี่ขุดอย่างนี้ อย่างนี้ถึงจะเจอกระชาย
โอ้โห ทำไมคุณลุงขุดแล้วมันดูง่ายจังต้องยกสูงสูง
ไม่ใช่
แล้วก็กดไปแรงๆ
ของหนูไม่ได้ขุดของหนูใช้โยนจอบ มันเลยไม่ขึ้น
โอ้ แล้วก็นะอันนี้คือคุณลุงประยุทธ์หรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่ครับ
เอาคุณลุงสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
โอ้โห ขุดกระชายนี่มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกว่าจะได้ตังค์มันไม่ธรรมดา
ขนาดหนู ขุดไปไม่เท่าไหร่หอบเลยอ่ะคุณลุงวันนี้นะหนูตั้งใจว่าจะมาตามหากระชายขาวแล้วก็จะมาพูดคุยกับคุณลุงถึงวิธีการปลูกด้วยเห็นบอกตอนนี้คือราคาดีเลยใช่ปะคะ
ตอนนี้ดี
แล้วคนก็แบบตามหาซื้อกันเต็มเลย
ใช่
คุณลุงปลูกเยอะแค่ไหนเนี่ย
ของผมปลูกไม่เยอะแต่สมาชิกเยอะ
ก็คือเป็นการรวมกลุ่มกัน
ครับผม
รวมๆแล้วประมาณกี่ไร่คะ
ตอนนี้ก็817ไร่
โห800 กว่าไร่เลยปลูกกระชายขาวทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะปลูกมานานแค่ไหนแล้วอ่ะคุณลุง
ครับ ปลูกนะปลูกนานแต่มาตั้งกลุ่มเมื่อตอนปี660
ก็ไม่กี่ปีและเห็นบอกว่าช่วงนี้คือราคากำลังดีเลยใช่ไหมคะ
ใช่
เอาพูดถึงช่วงปกติกันนะถ้าปกติแล้วเนี่ยกระชายขาวแบบนี้มันขายได้ประมาณโลเท่าไหร่ยังไงบ้างอะ
แรกๆเลยก็มีทั้ง18 บาท20ราคาไม่เกิน40
ค่ะ
ช่วงนั้น
แล้วถ้าตอนนี้ล่ะคะ
ตอนนี้100 กว่าบาท
100 กว่าบาทจากปกติ18 บาท20 บาทตอนนี้ราคาขึ้นแบบหลายเท่ามากๆ
ครับ
สาเหตุที่กระชายขาวราคาขึ้นไปหลายสิบเท่า ปัจจัยหลักมาจากการที่คนนิยมซื้อไปรับประทานเพื่อป้องกันและรักษาโรคโควิด -19 ซึ่งปัจจุบันราคาหน้าสวนอยู่ที่กิโลกรัมละ 100-120 บาท แต่หากย้อนไปในอดีตกระชายขาวมีราคาอยู่ที่ 35-40 บาทต่อกิโลกรัม และเคยตกต่ำที่สุดคือ 18 บาท เมื่อปี 2546 สาเหตุมาจากสินค้าล้นตลาดและไม่ได้คุณภาพนั่นเองค่ะ
แล้ววิธีการปลูกของเราล่ะคะมันแตกต่างจากการปลูกกระชายที่อื่นทั่วๆไปไหมคะ
วิธีการปลูกเหมือนกัน
อือฮึ
แต่เพียงว่าวิธีการดูแล
ค่ะ
คนละอย่างกันเท่านั้นเอง
ของคุณลุงดูแลยังไงเอ่ย
ผมดูแลโดยใช้นักวิชาการเข้ามาช่วยการดูแลพืชเนี่ย ทุกคนเนี่ยก็จะดูแลเหมือนกันหมดแต่จริงๆเราไม่รู้เท่านักวิชาการ
อ่าฮะ
ว่าพืชเนี่ยเป็นโรคอะไรกันแน่
แล้วมีตรงไหนอีกบ้างคะที่ทำให้เราแตกต่างจากที่อื่น
ที่แตกต่างจากที่อื่นก็คือเนี่ยเรื่องที่เราตั้งกลุ่ม
ค่ะ
พอเราตั้งกลุ่มปั๊บ ที่ไหนก็ต้องมาติดต่อที่นี่
อ่า
เพราะมันจะเป็นแหล่งศูนย์รวมกระชาย
อืม
ของอำเภอบ่อพลอย
ค่ะ
คือที่นี่
โอ้โห
ตอนนี้ก็เป็นที่รวบรวมของจังหวัดกาญจนบุรีเรียบร้อยแล้ว
ค่ะถือว่าใหญ่ที่สุดในนี้เลย
ครับ ครับ
ต้องบอกเลยค่ะว่าการรวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่กระชายส่งผลดีมากๆเลยล่ะค่ะ ทั้งสร้างความเข้มแข็งให้กับเกษตรกรทำให้เกษตรกรสามารถร่วมกันกำหนดราคาเองได้ ตลอดจนเข้าถึงองค์ความรู้จากนักวิชาการเกษตรที่เข้ามาแนะนำการเพาะปลูกกระชายขาวให้มีคุณภาพ โดยการใช้สารชีวพันธุ์ผลิตตามแนวทางเกษตรอินทรีย์ทำให้กระชายขาวที่นี่มีรากที่อวบอิ่ม ลุงประยุทธ์เลยอาสาพาเราลงไปดูขั้นตอนการคัดแยกกระชายขาวก่อนส่งขายกันด้วยค่ะ
หน้าตาเริ่มที่จะเป็นกระชายที่เราคุ้นเคยแล้วเมื่อกี้อยู่ในดินยังมองไม่ค่อยออกเท่าไหร่เห็นลุงยุทธบอกว่ามันต้องมีการคัดแยกอีกใช่ไหมคะ
เป็นอย่างนี้ ใช่ ใช่ คัดแยกก็คืออันเนี้ย เราจะปิดทั้งหมด
ค่ะ
พอปิดทั้งหมดเนี้ย ปิดออกหมดเลยนะ
ทำไมอะคะ
ปิดเพื่ออันเนี้ยเราไปขายบริโภค ส่วนอันนี้ คือเราเอาไว้ทำพันธุ์ต่อ
อ๋อ
นี่คือหัวพันธุ์นี่ก็คือ3ต้นที่จะได้
ค่ะ อ๋อคือเราดูเป็นแบบนี้เลย
แต่ต้องมาแยกอีก
เราดูเป็นแบบนี้อันนี้ขอวางก่อนนะคะนี่อันนี้เรียกว่าเป็นบริเวณเง่า
ครับ ครับ
ของมันนี่เห็นไหมมันจะมีอยู่แบบสามหน่อแบบนี้มันก็จะได้ขึ้นมา3ต้น
ครับ แต่นี้เราจะแยก เราต้องแยกอีก
ต้องแยกอีกไม่ได้ไปใช้ทั้งหมด
เราใช้ทั้งหมดนี่แหละแต่ว่าเราต้องแยกเพื่อให้เป็น3กอ
อ๋อหักออกอีกทีนึง
หักออกอย่างนี้ก็จะไปจิ้มนี่ต้นหนึ่งนี่ต้นนี่ต้น
ค่ะ
แยกเป็น3ต้น อันนี้ถ้าเราเอาไปกิน
ค่ะ
เราไปกินอันนี้ มันเก็บได้ไม่นานใส่ตู้เย็น แต่ถ้าเราต้องการนานๆ เราต้องเอาแบบนี้
อ๋อก็คือไม่ต้องปิดทิ้ง
ไม่ต้องปิด แล้วก็
ขายแบบนี้เลย
ที่ขายแบบนี้
หลังเก็บเกี่ยวกระชายขาวมาแล้ว สิ่งสำคัญคือการเก็บเหง้าพันธุ์เอาไว้ค่ะ เพื่อใช้ลงปลูกในรอบถัดไป โดย 1 ไร่จะใช้เหง้าพันธุ์อยู่ที่ 160-200 กิโลกรัมต่อไร่ จึงไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมเราถึงได้เห็นเหง้ากระชายมหาศาลขนาดนี้ และช่วงหน้าห้ามพลาดนะคะ ลุงประยุทธ์พาเราไปปลูกกระชายขาวตามแบบฉบับชาวไร่
หักออกอย่างนี้ก็จะไปจิ้มนี่ต้นหนึ่งนี่ต้นนี้
อดใจรอสักครู่เดียวค่ะ
นับตั้งแต่ปี 2016 True Corporation ได้สนับสนุนการสื่อสารให้แก่ทัพนักกีฬาไทยอย่างต่อเนื่อง และในโอลิมปิก 2020 ที่ประเทศญี่ปุ่น น้องเทนนิสคว้าเหรียญทองประวัติศาสตร์ มอบความสุขให้กับคนไทยทุกคน
ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามเชียร์เป็นกำลังใจที่สำคัญมากๆเลยค่ะ วันนี้เราก็ทำได้แล้วนะคะ ได้เหรียญทองโอลิมปิกกลับบ้านแล้วค่ะเย้ อันนี้นะคะก็อยากจะมอบให้กับทุกคนเลยค่ะ ที่ติดตามแล้วก็คอย support เรานะคะ มันก็เป็นเหรียญทองที่นิดรอคอยมาทั้งชีวิตค่ะ ก่อนหน้านี้คือแบบมีการฝึกซ้อมนี่หนักมากดีใจจริงๆค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณน้องเทนนิส และนักกีฬาทีมชาติไทยทุกคน ขอบคุณที่สู้เพื่อคนไทย เพราะเราเชื่อว่าไม่มีอะไรที่เราชนะไม่ได้ เมื่อเราสู้ไปด้วยกัน คนไทยหัวใจนักสู้ True Corporation ผู้สนับสนุนการสื่อสารนักกีฬาโอลิมปิกทีมชาติไทยอย่างเป็นทางการ
5G เป็นตัวที่สามารถสร้างประสบการณ์ใหม่ สะดวกสบายอย่างคนรู้ใจ 5G ช่วยเราใกล้ขึ้น เราได้สัมผัสในความรู้สึกนั้นได้เลย ระบบสัญญาณตัว 5G จะช่วยให้ในเรื่องการติดต่อสื่อสารในแพลตฟอร์มทั้งหมดสามารถเชื่อมต่อโดยใช้ความเป็นจริงได้เลย เราขายสินค้า มันก็สามารถจะบอกได้แล้วว่าหน้าตาเป็นยังไงรูปลักษณ์เป็นยังไง บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันเป็นประโยชน์สองทาง ระหว่างผู้บริโภคมาใช้บริการ ระหว่างผู้ให้บริการสามารถจะลิงก์ตรงนี้ได้ แม้จัดงานเอง ผมก็ยังสามารถที่จะดึงการทำไลฟ์สด เราจะเสนอผลงานในองค์กรของเราเองเนี่ยนะ 5G ก็มาช่วยตอบโจทย์ในเรื่องนี้
ทรูขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะร่วมผลักดันทุกๆ ภาคส่วนสร้างปรากฏการณ์อัจฉริยะขับเคลื่อนสังคมและเศรษฐกิจประเทศไทยสู่ความยั่งยืน
กระชายถือเป็นสมุนไพรไทยที่ถูกขนานนามว่าเป็นโสมไทย โดยมีผลวิจัยยืนยันแล้วว่ามีฤทธิ์ต้านเชื้อโควิด -19 แต่กระชายขาวที่จะนำไปทำยาได้ต้องไม่ใช้สารเคมีในการเพาะปลูก ลุงประยุทธ์บอกเลยว่าเกษตรกรให้ความใส่ใจดูแลทุกขั้นตอนในการเพาะปลูกค่ะ
สำหรับตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูขั้นตอนในการปลูกกระชายกันบ้างค่ะ ว่าจะมีขั้นตอนยังไง ตอนนี้เราก็อยู่แปลงที่พร้อมจะลงกระชายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราให้ลุงยุทธอธิบายให้ฟังดีกว่าว่าสำหรับขั้นตอนการเตรียมแปลงนั้นเนี่ยต้องทำยังไงก่อนบ้างนะคะ
ก็ขั้นตอนแรกก็ ไถ
ค่ะ
ครั้งแรกไปก่อน แล้วก็มาปั่นดินให้แหลก
ให้มันเป็นร่องๆเหรอคะ
ครับอย่างแล้วก็มาถึงมาทำร่องที่หลัง3 ครั้งทั้งทำร่องเนี่ย
อ๋อ อืม
เงานี้เราก็ต้อง แช่ น้ำยาก่อน
อ๋อน้ำยาอะไรคะ
น้ำยาสารชีวพันธุ์ที่ผมว่านั่นแหละ
อืมแช่เพื่ออะไรอะคะคุณลุง
แช่เพื่อฆ่าเชื้อราฆ่าเชื้อ
อ่า
แบคทีเรีย
ไม่อย่างนั้นมันก็อาจจะมีพวกเชื้อต่างๆติดมาเวลาเราไปปลูกใช่ไหมค่ะแช่นานไหมคะ
เชื้อติดอยู่ ครับ แช่30 นาที
30 นาทีแล้วก็
แล้วขึ้นมาผึ่งแห้ง
มาผึ่งให้แห้งแบบนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบว่า
ครับ ครับ
รากแบบตัวเหง้าแห้งๆแบบนี้เลย
ครับ แห้ง
พอได้แบบนี้มาเสร็จแล้วทำยังไงต่อคะ
ก็เอามาเตรียมลงแปลงได้เลย พอเสร็จเรียบร้อยเรา ก็ฟางปิด
อ๋อเอาฟางปิดอีกชั้นหนึ่ง
ครับ พอฟางปิดแล้วเราก็ ปั่นน้ำ เพื่อไม่ให้ลมพัดฟางปลิว
ค่ะเราต้องรดน้ำบ่อยแค่ไหนอะคะ
ก็ จริงๆแล้วกระชายเป็นพืชน้ำน้อยช่วงแรกๆต้องใช้น้ำเยอะหน่อย
แล้วที่นี่มีวิธีการให้ปุ๋ยยังไงบ้างอะคะคุณลุง
ก็มันมีผสมน้ำแล้วก็ออกปล่อยไปกับสปริงเกอร์ได้
พันธุ์กระชายขาวที่เกษตรกรนิยมปลูกคือสายพันธุ์รากกล้วย มีลักษณะเด่นคือรากยาว ตรงและอวบเหมือนกับรากกล้วย ให้ผลผลิตสูง น้ำหนักดีและเป็นที่ต้องการของตลาด โดยจะเน้นดูแล 3 เดือนแรกเป็นอย่างดี เมื่อต้นโผล่พ้นดินจะเริ่มบำรุงด้วยการใส่ปุ๋ยชีวพันธุ์กระตุ้นการเจริญเติบโต และเมื่ออายุครบ 8 เดือนก็สามารถเก็บเกี่ยวส่งขายได้ค่ะ
ในวันนี้เนี่ยเราก็ไปถึงแปลงปลูกกระชายขาวมาแล้วนะคะ และตอนนี้เนี่ยก็มีผลการวิจัยมากมายเลยว่ากระชายขาวสามารถช่วยในการต้านเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเราจะมาทำน้ำกระชายกัน
ขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ซึ่งส่วนประกอบก็หาได้ง่าย ประกอบไปด้วย 4 อย่าง นั่นก็คือ รากกระชายขาว น้ำมะนาว น้ำผึ้ง และก็น้ำเปล่าค่ะ เมื่อพร้อมแล้วก็เริ่มลงมือทำกันเลย เริ่มจากหั่นกระชายเป็นแว่นเล็กๆ ใส่ลงไปในเครื่องปั่น และเติมน้ำอุ่น จากนั้นก็ปั่นให้ละเอียดค่ะ พอปั่นเสร็จเราก็มากรองด้วยผ้าขาวบางนะคะ ถ้าหากว่ามีฟองก็ตักฟองออกให้หมด จากนั้นก็ใส่น้ำผึ้งใส่น้ำมะนาวลงไป คนให้เข้ากัน เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว สามารถเก็บในตู้เย็นได้นาน 1-2 สัปดาห์เลยทีเดียว
นี่ค่ะเราก็ได้มาแล้วนะคะ น้ำกระชายพร้อมดื่มค่ะ ช่วยในการต้านเชื้อโควิด -19 นั่นเองนะคะทำง่ายมากๆเลย ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะลองทำชิมเนี่ยก็ลองกลับไปทำได้นะคะนี่ง่ายมาก กลิ่นหอมด้วย
ช่วงหน้าห้ามพลาดนะคะ เราจะพาไปดูการพัฒนาของกระชายขาวจากสมุนไพรไทยธรรมดา แต่วันนี้ได้ถูกวิจัยต่อยอดและกำลังถูกนำมาพัฒนาเป็นยารักษาโรคโควิด -19 ซึ่งเราได้รับเกียรติจากนักวิจัยมาเปิดเผยความคืบหน้าพลาดไม่ได้เลยค่ะ
ใน 30 ผู้ป่วยนะครับที่ติดเชื้อเนี่ยหลังจากที่ให้สารสกัดของกระชายลงไปเนี่ยเพราะว่าหายขาดนะครับ
ช่วงเกษตรพันธุ์ดี เกษตรพันธุ์ดี วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับเกษตรกรที่มีดีกรีเป็นถึงนักเรียนนอก แต่วันหนึ่งหันมาสนใจด้านการเกษตรอย่างจริงจัง ผันตัวเองมาเป็นเกษตรกรเลี้ยงไส้เดือน ต่อยอดผลิตภัณฑ์จากมูลไส้เดือน 100% สู่นวัตกรรมดินพร้อมปรุงสำเร็จทำให้การปลูกเป็นเรื่องง่ายภายใน 3 นาที การพัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้มีความสวยงาม น่ารัก และลดภาวะโลกร้อน เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ทางการตลาดของคุณศิวพร วภาวรานนท์หรือคุณแต้เกษตร New Gen จังหวัดสิงห์บุรี ที่นำนวัตกรรมเข้ามาช่วยในการทำดินพร้อมปลูก ตอบโจทย์คนเมืองให้เข้าถึงการปลูกผักง่ายขึ้น ซึ่งหลังจากคุณแต้ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ปรับโฉมบรรจุภัณฑ์ภายใต้แบรนด์ Mr. Hope ทำให้เป็นที่รู้จักและมียอดขายที่เพิ่มขึ้น
คือตอนแรกเนี่ยมันเริ่มมาจาก เราเพาะเลี้ยงไส้เดือนไปสักระยะหนึ่งใช้เองแล้วเริ่มเยอะแล้ว แล้วทีนี้ทางกระทรวงเกษตรเองกรมส่งเสริมการเกษตรแล้วก็หน่วยงานเอกชนเช่นคนกล้าคืนถิ่นอย่างเงี้ยนะคะยัง Smart Farmer เข้ามาให้การสนับสนุนเกษตรกรในพื้นที่ในการให้พื้นที่ในการจัดจำหน่ายก็มีเพื่อน ที่เป็นเกษตรกรด้วยกันบอกว่าเฮ้ยแต่ทำไมแกไม่บรรจุขายและจังหวะแรกที่เราไม่มีความรู้ทางด้าน บรรจุภัณฑ์หีบห่อโลโก้ branding อะไรเนี่ยเราทำไม่เป็นเลยแล้วก็ใส่ถุงใสๆถุงแกงมัดหนังกระติกสีแดง แล้วไปขายให้ฟรีไม่มีใครเอา <laughs> ขาย10 บาทก็ยังขายไม่ออกเพราะนั้นเราก็เริ่มตระหนักรู้แล้วว่า มันก็เหมือนคนเราเนี่ยแหละเราก็จะสะดุดที่ตาก่อนแล้วเราก็ไปทดลองใช้แล้วลองติดใจคุณภาพดีถึงจะซื้อต่อบอกต่อมันก็เป็นที่จดจำเพราะฉะนั้นมันก็เลยเริ่มมาถึงจุดกำเนิดว่าเฮ้ยเราต้องทำให้เป็นที่รับรู้อย่างน้อยอ่ะน่าใช้ก่อนเลยเรารู้ว่าแล้วว่าของเราดีเขาจะต้องใช้ประสบความสำเร็จแน่นอนแต่จะทำไงให้ของมันแบบถูกตาต้องใจเดินมาแล้วเฮ้ยถุงน่ารักเอาไปซื้อแล้วนำมาใช้ทีนี้มันก็เลยเป็นที่มาของการคิด branding ขึ้นมา
กว่าจะพัฒนาเป็นดินพร้อมปลูกได้สารอาหารครบถ้วนภายในถุงเดียวนี้ คุณแต้ได้ลองผิดลองถูก โดยการนำองค์ความรู้ต่างๆ มาปรับใช้จนสำเร็จ นอกจากนี้ยังนำเอาวัชพืชที่หาง่ายในท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นกาบกล้วยหรือผักตบชวา มาใช้ในการเลี้ยงไส้เดือนทำให้กลายเป็นเรื่องง่าย ใช้เงินลงทุนน้อย แต่ได้มูลไส้เดือนที่มีคุณภาพดีได้มาตรฐาน จนได้รับการตอบรับจากผู้บริโภคอย่างต่อเนื่อง
2 ปีแรกนี่คือเรียกได้ว่า เจ๊งเพราะว่ามาทำเกษตรแบบคนเมือง คิดว่าทุกอย่างมันง่ายดูในคลิป ทำง่ายทำแป๊บเดียวก็สำเร็จแล้วแล้วก็ปีแรกนี่อยากลองหลายอย่างเพราะฉะนั้นจับปลาหลายมือทำทั้งทำปุ๋ยปลูกผักขายน้ำพริกทำเพาะต้นอ่อนทานตะวันเพาะถั่วงอกถังอัตโนมัติอะไรก็แล้วแต่เราทำหมด แต่มันไม่ดีสักอย่าง กลับมาดูแลจุดตั้งต้นของเราคือตัวน้องเดือนเพราะว่าเป็นเกือบอย่างแรกๆที่ทำทำไมน้องเดือนถึงตายทำไมทำแล้วน้องเดือนเจ๊งตัวรีบไม่มีความสุข เราก็หยุดอย่างอื่นไว้แล้วเรากลับมาทำก้าวแรกของเราให้ดีให้มั่นคง
นี่ถือเป็นตัวอย่างหนึ่งในการพัฒนานวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจหมุนเวียน ด้วยการออกแบบผลิตภัณฑ์และกระบวนการผลิตเพื่อให้เกิดของเสียน้อยที่สุด ส่งเสริมการใช้ซ้ำและให้ความสำคัญกับการจัดการของเสียจากการผลิตและบริโภค ด้วยการนำวัตถุดิบที่ผ่านการผลิตและบริโภคแล้วเข้าสู่กระบวนการแปรสภาพ เพื่อกลับมาใช้ใหม่ เป็นการขับเคลื่อนการพัฒนาการเกษตรด้วยโมเดลเศรษฐกิจ BCG ให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม
สนับสนุนโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
สุขภาพดีต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น True Health บริการส่งสุขภาพดีถึงที่ ที่ทำให้การมีสุขภาพดีเป็นเรื่องง่ายๆ ผ่านแพลตฟอร์มดูแลสุขภาพอัจฉริยะกับผู้เชี่ยวชาญถึง 20 สาขาเฉพาะทาง โดยชีวีบริรักษ์คลินิกเวชกรรม ครบกว่าครอบคลุมทุกเรื่องสุขภาพ ใกล้กว่าให้คำปรึกษาและซื้อยาได้ทันที กับมุมสุขภาพที่จุดบริการใกล้บ้าน สะดวกกว่ากับบริการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน True Health เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ลงทะเบียนเข้าใช้งาน เลือกแผนก และผู้เชี่ยวชาญที่ต้องการปรึกษาชำระเงิน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถปรึกษาปัญหาสุขภาพกับผู้เชี่ยวชาญได้เลย ตามเวลาที่นัดหมาย True Health แพลตฟอร์มดูแลสุขภาพอัจฉริยะ ที่ครบกว่า ใกล้กว่า สะดวกกว่า ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน True Health ได้แล้วผ่าน App Store และ Google Play True Health บริการส่งสุขภาพดีถึงที่
แห่ตรวจเชิงรุก 6 จุดกทมปรับวิธีตรวจวันแรกอย.ย้ำอย่าซื้อชุดตรวจออนไลน์ เกาะติดไฟป่ายุโรปยังลามหนักตุรกีเสียชีวิตแล้ว 8 ราย ติดตามใน TNN ข่าวเย็น 15:30 น.เป็นต้นไป
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้อำนวยการศูนย์ความเป็นเลิศด้านค้นหาตัวยามหาวิทยาลัยมหิดลผู้วิจัยสารสกัดจากกระชายขาวกับการต้านเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะดร.สุภฤกษ์บวรพิญโยหรือว่าอาจารย์นนท์นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับทางบ้านครับสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะอยากให้อาจารย์ช่วยบอกหน่อยค่ะว่าคนไทยเนี่ยจะได้รับข่าวดีแล้วก็จะได้เฮกันไหมคะกับเรื่องของกระชายขาวค่ะอาจารย์
เรา มีความมั่นใจนะครับตอนนี้คือว่าเราตั้งแต่ในการค้นพบว่ากระชายขาวนะครับสามารถ ต้านหรือว่ายับยั้งตัวเชื้อเนี่ยครับได้ถึงระดับ 100% นะฮะในหลอดทดลองก่อนนะครับ
ค่ะ
เราก็มีการคือว่าพิสูจน์เพิ่มเติมในหลอดทดลองเหมือนกันแต่ว่า ได้ที่ชู่มาเลยหรือว่าเป็นตัวเนื้อเยื่อนะทดลองนะครับที่มันใกล้เคียงมนุษย์มากขึ้นนะครับก็ยืนยันครับว่าตัวสารสกัดกระชายของเราเนี่ยที่มีสาร2ตัวนะครับก็คือ pinostrobin นะครับแล้วก็ pantolin A นะครับที่เป็นสารสำคัญที่อยู่ในสารสกัดกระชายเนี่ยสามารถยับยั้งได้จริงนะครับแล้วก็ระหว่างทางที่เราดำเนินการต่อมาก็คือว่าในการที่จะทำยังไงนะให้กระบวนการเราเนี่ยเข้าสู่ระดับอุตสาหกรรมให้ได้นะครับก็คงไม่ได้เป็นสกัดอยู่ในห้องแลบแล้วคือตรงนี้ก็คือสำเร็จแล้วเนี่ยมีการทดสอบแล้วก็มีการพิสูจน์ว่ากระบวนการสกัดเราในระดับอุตสาหกรรมสามารถทำได้นะขั้นตอนต่อไปคือการที่เราจะ
ค่ะ อืม
formulate หรือว่าทำเป็นตัวยาขึ้นมานะครับรูปแบบยาจะอยู่ในรูปแบบของแคปซูลนะครับแล้วตอนนี้นะแล้วก็อย่างที่ท่านพิธีกรถามว่ามีข่าวดีไหมครับมีครับผมครับก็คือในระหว่างทางเนี่ยครับก็คือในสูตรของเรานะครับที่
ค่ะ
มีการทดสอบนะครับในผู้ป่วยที่ติดเชื้อนะครับแต่ไม่มีอาการมากนะครับกับทางราชทัณฑ์นะครับผมในกลุ่มนี้เนี่ยเราเรียกว่าการศึกษาแบบเรียกว่า observational study นะครับก็พบว่านะครับใน 30 ผู้ป่วยนะครับที่ติดเชื้อเนี่ย หลังจากที่ให้กระชายเราไปนะครับสารสกัดของกระชายเราไปเนี่ยเพราะว่าหายขาดนะครับ
โอ
ไปแล้วก็ไม่สามารถตรวจเชื้อพบได้ด้วย
้
PCR นะครับภายใน 7 วันนะครับแล้วก็เรื่องของปอดเรื่องอะไรก็ดีครับแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงตามมาครับซึ่งตรงนี้เราก็คงดำเนินการต่อไปนะครับก็คือในระหว่างทางนี่นะครับก็เราจะมีการทดสอบเพิ่มเติมนะครับกับกรมแพทย์แผนไทยนะครับผมแล้วก็ทางรามาธิบดีนะครับที่บุษราคัมนะครับผมแล้วก็ที่
ค่ะ ค่ะ
hospital ที่โรงพยาบาลจักรีนฤบดินทร์นะครับผมครับก็คิดว่าประมาณ เป็นพันระดับพันผู้ป่วยขึ้นไปนะครับตรงนี้ก็คือเราก็จะเต็มที่ที่สุดครับผมครับเพื่อจะให้ ยาของเราเนี่ยฮะเป็น กระสารสกัดกระชายของเราที่ได้พัฒนาขึ้นมาเนี่ย ช่วยกับทุกๆคนในเวลานี้นะครับผมครับ
ค่ะคาดว่าเราจะได้น่าจะได้ใช้อย่างเป็นทางการเนี่ยประมาณช่วงไหนคะอาจารย์
ถ้ามีข้อมูลจากการศึกษานะครับใน เพิ่มเติมนะครับ เราคิดว่านะครับก็คิดว่า ผมคิดว่ามาสัก3 เดือนหลังจากนี้ครับน่าจะไปได้แต่ว่าอาจจะได้เร็วกว่านั้นนะครับต้องบอกก่อนนะขึ้นจากกับผลที่เกิดขึ้นเพราะว่ายังไงแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงก่อนนะครับว่าทำไมถึงต้องใช้เวลาเนี่ยเพราะว่าสิ่งนี้คือว่าเราต้องใช้สารปริมาณเท่าไหร่นะครับแล้วก็ใช้อย่างไรให้เหมาะสมแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้องคำนึงให้มากที่สุดครับแต่ยังไงเราก็จะทำให้เต็มที่สุดครับผมจริงๆยาแผนปัจจุบันเนี่ยต้องใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วยาที่จะเกิดขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นในรูปของเป็น
อา ค่ะ อื ม ค่ะ อืม
herbal supplement หรือว่าสมุนไพรเสริมสุขภาพนะครับ
แล้วขั้นตอนในการสกัดล่ะคะเราใช้รูปแบบยังไงในการสกัดกระชายขาวอะคะ
ได้ครับจริงๆแล้วเมื่อกี้ที่ผมกล่าวถึงที่ มีสารสำคัญ2ตัวนะครับก็มี pinostrobin แล้วก็
ค่ะ
แพนดูดินเอเนี่ยสารสองตัวเนี่ยเขาจะละลายได้ดีในแอลกอฮอล์นะฮะจากนั้นคือกระบวนการผลิตอุตสาหกรรมเนี่ยเราใช้อุตสาหกรรมก็คือเราใช้แอลกอฮอล์เป็นตัวสกัดออกมาครับผมฮะถึงจะได้ปริมาณของสารเนี่ยถึงปริมาณที่เหมาะสมและเพียงพอในการที่จะพัฒนาเป็นแคปซูลต่อไปนะครับ
อืม ค่ะ อาจารย์คะถ้าหากว่าวิจัยสำเร็จแล้วกระชายขาวได้ใช้เป็นยาแพทย์แผนปัจจุบันอาจารย์มองดูว่าจะส่งผลอย่างไรต่อพืชสมุนไพรไทยของเราแล้วก็เกษตรกรผู้ปลูกบ้างอะคะ
ในจุดนี้เองนะครับเมื่อมันมีคือว่าความต้องการนะครับว่ารู้ว่าประเทศไทยเนี่ยมียาที่ดีนะสามารถที่จะใช้ได้ทั่วโลกนะครับตรงนี้เองนะมันจะเป็นกรอบสำคัญคือว่าจะทำให้เกษตรกรไทยนะครับปลูก สมมติอย่างเช่นกระชายขาวนะครับได้อย่างมากมายนะครับแล้วก็ปลูกให้ตามมาตรฐานนะครับผมซึ่งตรงนี้เองเนี่ยจะส่งผลดีต่อเกษตรกรไทยนะครับและยิ่งต่อไปเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะ ส่งตัวยาเนี่ยไปทั่วโลกได้นะครับไอ้ตรงนี้ก็ยิ่งทำให้เกษตรกรไทยเนี่ยยิ่ง ดีขึ้นมาตลอดอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับ
วิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่กระชาย ตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี เป็นพื้นที่ที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน GAP ซึ่งเป็นแนวทางในการทำการเกษตรเพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพดี และปลอดภัยตามมาตรฐานที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำหนด วันนี้กระชายขาวจึงเป็นวัตถุดิบสำคัญ เพื่อนำมาทำยารักษาโรคโควิด -19 และคาดว่าในอนาคตสมุนไพรไทยจะกลายเป็นพืชมหัศจรรย์ที่เปลี่ยนชีวิตเกษตรกรไทยค่ะ
นอกจากการพัฒนากระชายขาวเพื่อใช้ในการแก้ปัญหาเชื้อไวรัสโควิด -19 แล้วนะคะ การส่งเสริมให้ปลูกพืชสมุนไพรไทยเพื่อตอบโจทย์ตลาดต่างประเทศก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ควรจะส่งเสริมค่ะ ภายใต้โมเดลเกษตรแปลงใหญ่เพื่อสร้างรายได้และก็ความยั่งยืนให้กับเกษตรกรไทยนั่นเอง ส่วนครั้งหน้านะคะเกษตร New Gen ของเราจะพาไปพบกับเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจต้องคอยติดตามค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ
ขอขอบคุณ True 5G ใครๆก็ใช้ True เพราะชีวิตอัจฉริยะที่เร็วแรงกว่า และสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า
แห่ตรวจเชิงรุก 6 จุดกทม.ปรับวิธีตรวจวัน